นี่นัตโตะทุกคน ผมอยากกินมานานแล้ว เป็นอย่างนี้แต่ว่ามันแข็งอยู่แช่แช่ฟิตมาไง เดี๋ยวต้องไปเวฟก่อนใส่ถ้วยเวฟเดี๋ยวจะมากินให้ดูนะทุกคน น้องมีถุงพลาสติกมานี่มีถุงพลาสติก กลิ่นก็ไม่ได้แย่นะเว้ย
ก็บ่ได้แย่
อืมแต่ถ้าถ้าดมจริงจังอะถ้าดมแบบ ก็ก็ถั่ว ถั่วแล้วมีกลิ่น ก็กินถั่ว อืมกินถั่วปกติเดี๋ยวไปเวฟก่อน เดี๋ยวเราแกใส่ถ้วยนี้ เอาสักหนึ่งถ้วยก่อนนะแม่งยืดดีเหลือเกินว่ะ โหยืดเป็นใยแมงมุมเลยทุกคน ก็ไม่เท่าไหร่ทุกคน น้ำลายเหนียวเลย
ยังยังยังไม่เป็นฟองต้องกินตอนเป็นฟอง
เหรอ เดี๋ยวไปเวฟก่อน นี่เราไปเวฟมาทุกคน กินอารมณ์แบบออกเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวอ่ะเคยเคยกินเต้าเจี้ยวป่ะ
เออ
เฮ้ยหอมไม่ได้แย่ทุกคน
อื้อหือ
เขาจะให้เป็น
พี่เว็บนานปะเนี่ย
เริ่มขึ้นแล้ว
นาทีหนึ่งไอ้มัสตาร์ดกับซีอิ๊วแล้วใส่ไปเลยฮะ
โอ้เธอมันทำงานฆ่าหมู อยู่ในโรงฆ่าหมู เขาว่ากินแค่นี้มันคงไม่แย่เท่าไหร่
อืม ที่เหมือนเต้าเจี้ยวนะ สบายมาก มัสตาร์ด ผมว่าถ้าใช้ดีต้องใส่น้ำปลา มัสตาร์ดเผ็ดที่ไผ่ปะ
มาตัดหอม
เหมือนวาซาบิอ่ะ
หอม
อันนี้เป็นซอสเหมือนโชยุอ่ะ
เธอต้นหอมมามาไหมเนี่ย
คนเยอะๆเลย
อุ้ยแม่งเยิ้มแล้วว่ะ อารมณ์เหมือนกาวดักหนูอ่ะ
เขาบอกว่ายิ่งคนยิ่งอร่อย
เอาให้เป็นฟองแบบว่าเหมือนชักว่าวใส่อ่ะ
เดี๋ยว <laughs> มาแล้ว กินเหมือนเต้าเจี้ยวอ่ะ นี่ทุกคนเป็นฟองแล้วครับ
ทำโตๆนะเพื่อน แรกมันต้องพีค
รู้ป่ะใครซื้อมาเนี่ยแหละ เออมาทีแรก
อีคนอยากลองกินเม็ดเดียว
คนคนอยากกินไหมลองแล้วเนี่ย
อ่ะเลย
โอ้ เยี่ยม ก็ไม่ได้แย่
เฮ้ยก็ก็ได้นะ
ผู้อันนึงน้องกูรอกินอยู่
คือถั่วมันจะนิ่มๆทุกคน
เอาอีกเอาให้มา
เอาดีๆอร่อยก็บอกอร่อย
อร่อยอร่อย ได้ แต่ เอ๊ะแต่แม่งกลืนยากมาก มันเป็นฟองอ่ะ
เอาให้หมด
มันต้องกินแก้มแบบว่า ลองแก้มหมูก็ได้
ไม่มันจะมีเมือกอยู่ในปากเรามันจะแบบ
อืมมันจะแบบ แต่ผมกินได้ทุกคน ผมมันใส่คิวอยู่แล้ว
อื้อหือเหี้ย ย้อย
คิวครับทุกคน
เอา
อ้าวตะเกียบร่น
เสร็จแล้วเสร็จแล้วใครก็ได้ว่าไปซื้อไอ้ ต้นตังโอที่เราไอ้ต้นที่ใส่ข้าวต้มอ่ะ
อร่อย
ที่โรยหน้าข้าวต้มอ่ะคล้ายๆผักชีต้นใหญ่อ่ะ
อร่อยครับกินได้
เออต้นหนัก ใช่ลูกสาวก็ทักแล้ว
ดูความเหนียว
ซื้อมาใส่แต่กูก็ได้ว่าได้ เอาเอา
อุตส่าห์จะสวม เล่นเหี้ย
อื้อหือ
เฮ้ยนี่ทำรายการอาหารได้นะถ้าแดกลงขนาดนี้
อื้อหือ เดี๋ยวไปล้างปากก่อน ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยเริ่มเหมือนขี้มูกแล้ว
เหี้ย
อร่อย ไม่ค่อยแย่ในปากแค่นั้นแหละ กลืนยากนะกลืนยากนะ มันเป็นเมือกเหมือนเหมือนสเลดอ่ะ เหมือนกลืนสเลดอ่ะ
เหี้ย
เฮ้ย
ดูดดูดออกมาจากคิ้ว
มันมันคล้ายๆอะไรนะ เนี่ยดูปาก มันคล้ายเต้าส่วนอ่ะถ้าใครเคยกินเต้าส่วนอ่ะแต่อันนี้จะเหนียวกว่าเยอะประมาณ สิบสองเท่าอ่ะ อร่อย แต่ขอน้ำก่อนตอนเนี้ย ไม่ไหวแล้ว นี่นะกินนัตโตะกับ ไข่ดิบ เพื่อนผมครับเดี๋ยวผมก็จะกินไปรายต่อไปเพราะมันต้องให้ผมกินอยู่แล้วเออผมลืมบอกไปว่ารสชาตินัตโตะมันเหมือนถั่วแระอะนิ่มๆอะกินเข้าไปแต่แค่มียางยืดรสชาติเค็มๆไปแล้วไปแล้วเหมือนกันเลย
เฮ้ยใครขับมาวะ
นี่นัตโตะกับไข่ดิบผมแม่งของจริงน้องแบกิว
อ่า ไอ้เกียร์เกียร์โต๊ะดิมันมีถุงอยู่อ่ะ
เหี้ยโคตรอร่อยอ่ะกูบอกเลย
เลอะ
รสชาติแบบน่าจะจัดจ้านมาก
วันข้าวยัง เหี้ยแล้วคนอื่นจะกล้ากินเหรอมึง
มีเล้งอ่ะ
เอะ
วันนี้วันเกิดอันดา
สัตว์เด้อ
อะไรอ่ะ
อะ ผมว่านะกินนัตโตะเพียวๆดีกว่าเพื่อน
เอา ตายไปนั้นแล้ว
ไม่แล้วโปะอย่างนี้มันจะไปอร่อยยังไงวะ
เชื่อผมนัตโตะเพียวๆอย่าทะลึ่งใส่ไข่ดิบเชื่อผม
มันเอาไว้เกี่ยว
นี่ครับนัตโตะไข่ดิบนี่ผมเพิ่งกิน
อย่าโดโอริโอห้าบาท
อร่อยไหม
เย้
อร่อยไหมพี่นัท
แซ่บ
อร่อย
เฮ้ยอร่อย
อร่อยจริง
เฮ้ยอร่อยอร่อยจริง
กินได้เว้ย
หวาน
จริง
แต่บอกเลยถ้ากินไปแล้วกลับไปนี่ทั้งคืนนะ
ขี้แตก
ขี้แตกทั้งคืนครับทั้งคืน หยอกอร่อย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 
อร่อยจริง
เออเค็มเค็ม เดี๋ยวก่อน
เค็มเค็มไปแล่มไปแล่ม
มันอร่อยค่ะ
เค็มเค็มมันมันๆอะ เราเสียง
เค็มเค็มมันมันคาวคาว
เกินเหนียว
อร่อย
เฮ้ยลองเร็วเร็วทายุ อย่าอ้วกนะ
เป็นไง
อะไรไงอร่อย
อร่อย ไม่แย่
ผมจะบอกทุกคนให้นะอะไร
ต้องว่าไม่แย่
ไม่แย่
อะไรที่เรายังไม่เคยนะเราต้องลองนะทุกคน
มันแตกยอดแล้วนะ
บางที
มาเลือกเอา
เราดูมันเหมือนอาจจะแย่แต่มันอาจจะ
ใช่
ไม่แย่ที่อย่างที่เราคิดก็ได้นะ
แตกยอดแล้วนะมาเลือกเอาเลยนะ
แกล้งหรือเปล่า